สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามจ้า คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยคัดพิเศษ 6 คู่นะคะ ของวันที่ 22 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ มัดรวม 3 นอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทาง ฟังคำเตือนก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ เรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนจ้าของวันที่ 21 นะคะ แอดให้เด่น 0 กับ 2 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 7 วิ่งรูดนะคะ 6 คู่นะคะก็จะมี 08 02 68 49 42 15 นะคะ แล้วก็จะมีชุดกันให้ด้วยค่ะ ก็จะมี 18 62 67 19 แล้วก็ 12 นะคะ ผลพิเศษนะคะ เมื่อวานออก 525 ค่ะ วิ่งรูดมาแล้วนะคะ 2 ค่ะ แต่ว่าตัวเจาะไม่มีนะคะ 99 นี่ก็หลุดนะคะเพื่อนๆ รอบพิเศษมาเฉพาะ วิ่งรูดนะคะ เข้าชุดเด่นนะคะ มา 2 นะคะ ส่วนปกตินะคะ 157 157 นะคะ วิ่งรูด 7 ค่ะ เข้าชุดรองนะคะ ส่วนตัวเจาะ 57 ไม่มีนะคะ มีแต่ 67 ค่ะ 94 ล่าง เข้า 49 นะคะ ตัวกลับค่ะ ตัวที่เน้นนะคะเพื่อนๆจ้า ส่วน VIP นะคะ 486 นะคะ 486 ก็เข้า 68 นะคะ ตัวกลับจ้า 78 ล่างนะคะ อันนี้หลุดค่ะ สรุปนะคะ 6 คู่ของเราคัดพิเศษนะคะ เมื่อวานเข้าปกตินะคะ ล่าง 49 ตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ แล้วก็ VIP เข้า 68 ตัวกลับนะคะ เข้าบนนะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ เข้าเฉพาะวิ่งรูด 2 นะคะ ชุดเด่นค่ะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ แอดเพิ่งลงให้ 2 วันนะคะ วันแรกก็จะเป็นวันที่ 20 นะคะ ก็แตก 2 คู่นะคะ วันแรกวันที่ 20 เดือน 8 ตัววิ่งตัวรูดมา 2 ตัวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามา 8 กับ 6 ค่ะ ส่วนของเมื่อวานมาเด่น 2 นะคะ แล้วก็เข้าตัวรอง 7 นะคะ ก็แตก 2 คู่ค่ะ แต่ว่าเข้าตัวกลับนะคะ มาตามต่อของวันที่ 22 กันเลยจ้า ฮานอยคัดพิเศษนะคะ 6 คู่ค่ะ ของวันที่ 22 เดือน 8 64 นะคะ มัดรวม 3 นอยนะคะ วันนี้แอดให้เด่น 9 กับ 6 นะคะ วิ่งรูดค่ะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะมี 64 63 68 91 97 98 นะคะ ชุดกันก็จะมี 45 82 20 84 แล้วก็ 57 นะคะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี 64 63 68 97 และก็ 98 นะคะ ชุดกันก็จะมี 45 82 แล้วก็ 57 ค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เพื่อนๆจ๋า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ